ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูทุเรียนยามเช้าเนาะ ก็ในเรื่องของการ เดินใบใหม่เนาะในชุดใบที่สองนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นชุดใบที่สองนะที่กำลังแตกเพิ่มขึ้นมานะครับ ในทุเรียนหมอนทองที่มีอายุหกปีนะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็อย่างที่บอกครับเวลาเรา ดูแลในแต่ละชุดใบนะครับ เราก็ต้องพยายามที่จะอ่า พ่นยาเนาะให้ ให้ตรงรอบของเขาเนาะแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะพ่นยาในรอบใบเนี่ยประมาณสิบวันครั้งเนาะแต่ถ้าเป็นช่วงในฤดูฝนนะครับ เราก็อาจจะพ่นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด วันครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องพยายามสังเกตแมลงครับที่จะเข้ามาทำลายนะครับ ใน ส่วนของใบเนาะว่ามีแมลงเข้าทำลายไหมหรือว่ามี ชนิดของแมลงตัวไหนบ้างนะครับ อยู่เป็นประจำนะครับ เพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะเลือกในชุดของยาฆ่าแมลงได้อย่างถูกต้องนะครับ อ่าและส่วนหนึ่งครับ เวลาเรา พ่นยาฆ่าแมลงครับ เราอาจจะผสมพวกปุ๋ยทางใบเนาะอาจจะเป็นตัว ธาตุเอ่อ เอ็น พี เค นะครับ ให้ครบนะแล้วก็จะเป็นในกลุ่มของจุลธาตุนะครับ ให้ครบถ้วนนะครับ เพื่อที่จะให้ใบเนี่ยสามารถ นำอาหารเหล่านี้นะครับ ไปใช้ในการสร้างอาหารได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับ เวลาที่เราทำใบหรือเตรียมใบเนาะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเราอาจจะสามารถที่จะฉีด ทางใบได้นะครับ แต่เราต้องอคอยดูแลในส่วนของอดินด้วยนะครับ ในทางดินเนี่ยเราอาจจะใส่พวกปุ๋ยในทางดินนะ โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นที่สวนจะใส่อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันครั้งหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นปุ๋ยที่เป็นอินทรีย์เคมีหรือว่าเป็นอินทรีย์ล้วนนะครับถ้าอย่างถ้าเป็นอินทรีย์เคมีเนี่ยเราก็อาจจะใส่ในสูตรของ เก้าสามสามนะครับ หรือเป็นสูตรของ ตองห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ว่าเรา เราอยากจะใช้ปุ๋ยในสูตรไหนเนาะแต่ถ้าในระยะของการสะสมอาหารเนี่ยเราอาจจะใส่พวก สิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความสมบูรณ์ แล้วก็ให้ต้นทุเรียนเนี่ยเก็บ นะครับอาหารไว้ใช้ในเวลาที่เขามีลูกนะครับ หรือว่ามีดอกนั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอวิธีการที่เราทำทุเรียนนะครับในแปลงของเราเนาะแต่ส่วนหนึ่งครับเวลาเรา ดูแลหรือบริหารจัดการแปลงทุเรียนเนาะถ้าทุกคนเข้ามาดูโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นได้ว่าเวลา ที่สวนเนี่ยปลูกทุเรียนนะครับ เราจะไม่ ฉีดยาฆ่าหญ้านะบริเวณโคนทุเรียนเนาะส่วนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้วิธีการตัดหญ้านะครับ แล้วก็เอา ตัวหญ้าเนี่ยนะครับปกคลุมบริเวณโคนทุเรียนเพื่อที่ให้เป็นอินทรีย์วัตถุในการ ปกป้องดินเนาะแต่ถ้าเราเราเห็นบริเวณโคนเงาะพวกนี้นะครับเราอาจจะใช้ยาฆ่าหญ้าบ้างก็แล้วแต่ตามสะดวกเนาะแต่ถ้าเป็นโคนทุเรียนเนี่ยทางสวนก็จะเป็น ในส่วนของการตัดหญ้าเนาะในระยะของการเตรียมต้นแล้วก็ทำใบเนาะแต่ว่าถ้าเป็นในระยะของการทำสารเนี่ยเดี๋ยวเราต้องประเมินมาประเมินอีกทีครับว่าถ้าอากาศ ไม่เป็นใจหรือว่าเราต้องการที่จะให้โคนเนี่ยระบายความชื้นได้ไวแล้วก็เร็วที่สุดเนี่ยก็อาจจะต้องมีการฉีดยาฆ่าหญ้าบ้างใน ในช่วงของการโฉบสารนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับ ในการเตรียมต้นแล้วก็รอครับรอเวลาที่ต้นพร้อมใบพร้อมแล้วเราก็จะทำการ ฉีดสารเนาะแล้วก็เตรียมการในการออกดอกของทุเรียนนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นทุเรียนที่เราปลูกไว้เนาะ โอเคครับสวัสดีครับผม